เฉลยแล้วดาวรุ่งสาวได้ออกเพลงชุดเดียวด้วยเหตุผลชวนน้ำตาซึม เมื่อเกือบปีก่อนเราได้นำเสนอประวัติของนักร้องดาวรุ่งสาวเสียงดี นามว่าเรณู ทับทิมสยาม ซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งตำนานนักร้องประกวดที่กวาดรางวัลมานับไม่หวาดไม่ไหว ถึงขนาดสามารถเอาเงินรางวัลมาสร้างบ้านให้แม่อยู่ได้ ก่อนที่จะกลายมาเป็นนักร้องอัดแผ่น แต่แล้วนักร้องสาวเสียงดี อนาคตไกล กลับมีผลงานเพลงเพียงชุดเดียวแล้วเงียบหายไปเลย กลายเป็นปริศนาคาใจสำหรับแฟนเพลงและผู้สนใจใคร่รู้ที่มีคำถามว่าทำไมคนเสียงดีร้องเพลงเก่งถึงไม่มีผลงานเพลงออกมาอีกเลย น่าเสียดายจัง วันนี้นับเป็นข่าวดีนะครับสำหรับผู้ชมผู้ฟังที่อยากทราบคำตอบหรือชื่นชอบเรื่องราวในอดีต เมื่อสัปดาห์ก่อนทีมงานเราได้คำตอบเรื่องนี้ โดยคุณเรณู ทับทิมสยาม เป็นคนเฉลยเรื่องนี้เอง แถมมีข้อมูลที่น่าสนใจหลายอย่างเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมด้วย เราจึงขอนำเอาข้อมูลมานำเสนอ และอัปเดตความเป็นอยู่ล่าสุดของเรณู ทับทิมสยาม ให้แฟนๆได้หายคาใจคลายความคิดถึงกันนะครับ เพื่อให้เรื่องราวเข้าใจง่ายไม่งง ก่อนจะอัปเดตข้อมูลใหม่ ขอเท้าความที่มาที่ไปประวัติโดยสังเขปของเรณู ทับทิมสยามก่อนนะครับ เรณู ทับทิมสยาม
นักร้องลูกทุ่งสาวในตำนานว่ากันว่าในยุคนั้นเธอเป็นดาวรุ่งที่มีน้ำเสียงโดดเด่นน้ำเสียงใกล้เคียงกับพุ่มพวงดวงจันทร์บางคนมองว่าเสียงเธอชัดแจ๋วกว่าพุ่มพวงด้วยซ้ำแต่ก็เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวนะครับเรณู ทับทิมสยามมีชื่อจริงว่าวารี ทิพทองเกิดเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปี 2500 เป็นลูกสาวคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 7 คนของคุณพ่อวานคุณแม่แม้นทิพทองเด็กหญิงวารี ทิพทองเกิดที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทางบ้านมีอาชีพทำนาเธอเรียนจบที่โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาดอนเจดีในระดับชั้นมศ.3 หลังจากเรียนจบแล้วเธอได้เข้าเป็นครูสอนเด็กอนุบาลอยู่ที่ดอนเจดี 3 ปีอย่างไรก็ดีในยุคนั้นเงินเดือนของเธอไม่พอที่จะส่งเสียทางบ้านได้วารีจึงลาออกจากงานและเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำเธอเล่าย้อนถึงความหลังของชีวิตว่าหนูทำงานก่อสร้างอยู่1 เดือนคนบ้านนอกนี่คะเอาทุกทางที่ได้เงินและเป็นอาชีพที่สุจริตตอนนั้นร้องเพลงประกวดมาจนเบื่อแล้วค่ะแทบทุกจังหวัดใกล้เคียงที่หนูเดินทางได้สะดวกหนูตระเวนร้องมาตลอดก็อย่างที่บอกร้องจนเก็บเงินรางวัลปลูกบ้านให้แม่อยู่ได้แหละคำสัมภาษณ์นี้บ่งถึงภูมิหลังของเธอที่โตมากับเสียงเพลงและชอบร้องเพลงนะครับเรียกว่าทุกเวทีประกวดแถวสุพรรณบุรีสิงห์บุรีนครสวรรค์ลพบุรีโคราชสระบุรีเธอตระเวนประกวดร้องเพลงและคว้ารางวัลที่1มาได้ในมือทุกครั้งที่ร่วมการแข่งขันเรียกว่าชนะรางวัลที่1แทบทุกเวทีที่ออกร้องเธอเผยว่าบอกได้เลยนะคะหนูร้องประกวดมาหลายปีประกวดเสียจนเอาเงินรางวัลมาปลูกบ้านให้แม่อยู่ได้ค่ะโดยเธอเริ่มประกวดร้องเพลงครั้งแรกเมื่อปี 2514 ที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์สุพรรณบุรี ซึ่งอยู่ใกล้บ้านของเธอ และที่นี่เองที่เธอคว้ารางวัลที่1มาเป็นครั้งแรกในชีวิต เธอเล่าต่อว่าหนูร้องประกวดอยู่ 5-6 ปีได้มั้ง จึงมีเงินเก็บปลูกบ้านให้แม่อยู่ได้ ประกวดครั้งหนึ่งได้ 500 ถึง 5,000 หนูก็เคยได้ มาปลูกบ้านแบบบ้านนอก ค่าใช้จ่ายไม่สูงเหมือนในเมืองหรอกค่ะ เธอเปรยขึ้นเพื่ออธิบายว่าผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อว่าลำพังเงินรางวัลจากการร้องเพลงประกวดจะเอามาปลูกบ้านได้หรือ ผู้สัมภาษณ์ได้ขยายความเพิ่มเติมว่าเมื่อได้ฟังแล้วผมถึงยอมรับว่าเป็นไปได้ เพราะบ้านที่บ้านนอกจะเสียเพียงค่าไม้ตะปู สังกะสี ส่วนแรงงานอาศัยซึ่งกันและกัน ตัดกลับมาตรงจุดที่เธอมาทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพนะครับ เธอทำงานก่อสร้างอยู่ในระยะสั้นๆ ต่อมาวารี ทิพทองก็ได้งานหลักที่แน่นอนที่บริษัท Signetic Thailand ซึ่งเธอทำเรื่อยมาจนกระทั่งได้เป็นนักร้องอัดแผ่นก็ยังทำอยู่ เธอเผยว่าทำงานที่นี่ก็พอกินพอเก็บส่งให้แม่ค่ะ ทำมาแล้ว 2 ปีเศษ งานนี้เกี่ยวกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งบริษัทนี้มีคนงานอยู่มากค่ะ บริษัทก็อยู่แถวหลักสี่บางเขนนี่เอง กินนอนที่นี่เลยค่ะ จุดที่ทำให้เธอก้าวมาเป็นนักร้องอัดแผ่น เธอเผยว่าหนูกลับบ้านเมื่อสิ้นปี ไปเที่ยวงานวัดป่าเลไลสุพรรณบุรี งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็มีวงดนตรีประกวดร้องเพลงด้วย เพื่อนๆเลยยุให้เข้าประกวดร้อง2คืนค่ะ คืนวันที่ 31 ธันวาและตัดสินเมื่อวันที่ 1 มกราโดยทั้ง2คืนร้องทั้งหมด 4 เพลง หนูร้องเพลง นักร้องบ้านนอก ไม้ขันหมาก แก้วรอพี่ และตะวันละฟ้า พอร้องชนะจากจำนวนนักร้องทั้งหมด 300 กว่าคน หนูก็ร้องโชว์อีกหนึ่งเพลง ในเพลงกับข้าวเพชฌฆาตได้รางวัลแยะทีเดียวค่ะ พอดีมีครูเพลงที่ไปเป็นกรรมการตัดสินในคืนนั้น ก็คือครูชลธีธารทอง พร้อมด้วยใครต่อใครอีกหลายคน ในคืนนั้นมีคุณเทวาปัญญาพรซึ่งร่วมเป็นกรรมการและโฆษกบนเวทีประกวดด้วย จึงได้เอ่ยปากชักชวนเธอให้เข้าวงการลูกทุ่ง และต่อมาจากนางสาววารี ทิพทองก็ได้กลายเป็นเรณู ทับทิมสยาม ซึ่งกำเนิดขึ้นหลังจากที่เธอชนะการประกวดครั้งสุดท้ายจากเวทีนี้ไม่นาน ด้วยการสนับสนุนของเทวาปัญญาพรและชลธีธารทอง และนี่ก็คือที่มาของอัลบั้มตำข้าว ซึ่งมีเพลงเด่นๆ เช่น จดหมายจากไร่อ้อย
จดหมายนี้เขียนวันที่ใจท้อ เดือนที่รอพอสอแสนเศร้า
ควายหลงแม่
แงแงเอ้ย ควายลงแม่ กินนมใคร กินนมตั๊กแตนท้องแบนหน้าใส คนบางกอกเขาว่าหวานนอกคมใน
วัยรุ่นใจร้อน ปีนี้จะมีคู่ เสียแรงรอ
อย่ามาสาบานฉันเบื่อสาบานก็คำสาบานเหมือนลมผ่านปากเชื่อกันลำบากร้อยลิ้นพั นใจ อย่ามาสัญญาฉันเกลียดสัญญา ก็คำสัญญาของคุณพลอยๆได้ฟัง บ่อยๆฉันเหลือรำคาญ
และตำข้าวเป็นต้น
ทำเธอทำจะได้ทั้งรำทั้งข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีทั้งข้าวทั้งรำ
เพลงในอัลบั้มนี้ทั้งหมดประพันธ์โดยครูชลธีธารทองและเรียบเรียงดนตรีทั้งหมดโดยครูประยงชื่นเย็น
เป็นที่น่าเสียดายยิ่งที่เธอได้ออกผลงานเพียงชุดเดียวแล้วก็ไม่ได้สานต่อเรื่องร้องเพลงเหตุผลที่ฟังแล้วชวนน้ำตาซึมก็คือเพราะคุณพ่ออยากให้เป็นครูสอนเด็กมากกว่าเป็นนักร้องทั้งๆที่ใจของเธอรักเสียงเพลงมากมายแต่ก็ต้องตัดใจและเชื่อฟังความห่วงใยความหวังดีที่ผู้เป็นพ่อชี้ทางให้ด้วยเหตุนี้เรณู ทับทิมสยามจึงมีผลงานเพลงเพียงชุดเดียวหลังชนะประกวดและได้ออกอัลบั้มซึ่งเป็นเกียรติกับชีวิตตนในอัลบั้มชุดตำข้าวแล้วเรณู ทับทิมสยามหรือวารี ทิพทองก็ทำงานอยู่บริษัทซิกเนติกไทยแลนด์แถวหลักสี่บางเขนอยู่ต่ออีกระยะหนึ่งจากนั้นก็ลาออกจากบริษัทและกลับไปสอนเด็กที่โรงเรียนเก่าที่เคยสอนที่ดอนเจดีคือโรงเรียนดอนเจดีพิทยาคมและได้เรียนต่อจนจบปริญญาตรีโดยเรียนครุศาสตร์บัณฑิตเอกปฐมวัยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเรียกว่าเธอเดินตามเส้นทางที่คุณพ่ออยากเห็นได้อย่างสวยงามนับเป็นลูกยอดกตัญญูอีกท่านหนึ่งปัจจุบันนี้ครูวารี ทิพทองอยู่ในวัย 67 ปีและเกษียณอายุราชการแล้วและได้ย้ายจากสุพรรณบุรีไปอยู่กับลูกที่แม่สอดท่านเล่าว่าในวัย 67 ปีสุขภาพค่อนข้างดีมีความดันสูงและไขมันสูงนิดหน่อยคุณหมอให้รับยามากินตามวาระด้านร้องเพลงนั้นเรณู ทับทิมสยามเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าๆว่าหลังไม่ได้ออกอัลบั้มก็ได้ร้องเพลงตามงานตามวาระต่างๆตามประสาคนชอบร้องเพลงและมีคนขอให้ร้องแต่ปัจจุบันเสียงของท่านมีการชำรุดไปตรวจที่โรงพยาบาลศิริราชพบว่าเส้นเสียงหย่อนไป2เส้นคุณหมอบอกว่าถ้าจะให้หายต้องผ่าตัดแต่ท่านกลัวไม่กล้าผ่าตัดก็เลยต้องอยู่กับเสียงที่ขาดขาดหายหายร้องเพลงไม่ดีเหมือนก่อนแล้วได้แต่เปิดฟังเพลงตัวเองที่เคยร้องไว้ทุกวันฟังไปก็น้ำตาไหลไปอย่างไรก็ตามเรณู ทับทิมสยามมีทายาทที่สืบทอดน้ำเสียงและการร้องเพลงคือมีลูกสาวที่ร้องเพลงได้ไพเราะราวกับได้เลือดแม่มาเต็มๆชื่อของเธอคืออิมหทัยการซึ่งนอกจากจะเสียงดีร้องเพลงเพราะเหมือนแม่แล้วยังมีความสามารถทำขวัญนาคได้เหมือนแม่อีกต่างหากสิ่งนี้ทำให้เรณู ทับทิมสยามผู้เป็นแม่ชื่นใจและภูมิใจยิ่งแฟนๆที่คิดถึงเรณู ทับทิมสยามก็แวะไปทักทายถามข่าวได้ทาง Facebook วารี ทิพทองซึ่งใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารโลกดาราฉบับเดือนมิถุนายนปี 2525 และขอบคุณตัวอย่างเพลงที่มีผู้ลงไว้
ขอบคุณข้อมูลและภาพจากคุณวารี ทิพทองขอบคุณมากครับ